ฟ้าเคียงคู่ดาวเป็นเพื่อนใจไกลแสนไกล ฉันคิดถึงเธอ รักยังยั่งยืนในจิตใจ มันในความดีทุกราตรีกาล
เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่านางกุลาคือพระธิดาที่แท้จริง ท้าวกระศึกและพระนางประภัยจึงรับสั่งให้นางกุลาเข้าเฝ้าเพื่อทำบายสีถวาย
อุ้ย ทำใบสีเหรอเพคะง่ายจะตายเพคะจะเอาสีอะไรเดี๋ยวกุลารัศมีทำมาให้ทำใบสีไม่ใช่ใบสีอะไรนั่นเข้าใจไหม
ข้าจะจัดงานสมโภชขึ้นก่อนการอภิเษกสมรสระหว่างเจ้ากับลูกวิจิตรจินดาซึ่งตามธรรมเนียมของนพรัตนครแล้วเนี่ยเจ้าจะต้องทำบายสีเจ็ดชั้นรับขวัญลูกของข้าเข้าใจหรือเปล่า
บายสีเจ็ดชั้น การทำบายสีเป็นงานที่เจ้าหญิงไม่ว่าเมืองไหนๆก็ต้องทำได้หรือว่าเจ้าทำไม่ได้กุลารัศมีโอ้ทำได้เพคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้กุลารัศมีไม่ค่อยสบายขาเจ็บคงทำไม่ไหวหรอกเพคะ
อืม เจ้าใช้ขาทำบายสีเหรอเจ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรงั้นข้าจะล้มเลิกพิธีอภิเษกสมรสซะ
โอ้ กุลาหายแล้วทำก็ได้เพคะแค่บายสีเดี๋ยวกุลาจะนำมาถวายนะเพคะ
ดีละเอาเครื่องทำบายสีมาได้แล้ว
เอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
มาแล้วเพคะ
เครื่องทำบายสีพร้อมแล้วเจ้าเอาไปทำได้เลยข้าเชื่อว่าเจ้าหญิงผู้ทรงศักดิ์อย่างเจ้าต้องทำได้สวยงามแน่ๆกุรารัศมี
อือหือ
ทำบายสีทำยังไงเนี่ยให้ข้าไปขุดดินถางหญ้ายังง่ายกว่าเลยเอาละลองดูกันสักตั้งหนึ่ง นี่นะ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  ยากจริงๆทำไมมันยากอย่างนี้นะไม่ถงไม่ทำมันแล้ว
แย่
มีอะไรเหรอจ้าชะมด
โอ้ ยโอ้ยข้าโดนบอมมาโอ้ยแย่เลย โอ้ยกระดูกกระเดี่ยว
นี่มันเครื่องทำบายสีนี่
อืม
ตั้งแต่จากวังมาไม่ได้ทำบายสีมานานแล้ว
อืม อืม
เจ้าชะมดเจ้าคอยดูนะข้าจะแสดงฝีมือให้เจ้าดู
จ้ะ โอ้ดี
<laughs> นี่เธอรู้ไหมพระราชาทรงรับสั่งให้นางกุลารัศมีทำบายสีถวายนะ
จริงเหรอเธอ ยายน่าจะทำได้เหรอเก่งแต่ทำเบ่งเท่านั้นเอง
แต่เห็นว่าเป็นเจ้าหญิงมาจากเมืองอื่นไม่ใช่เหรอถ้าเป็นเจ้าหญิงก็ต้องทำได้สิบายสีนะ
เป็นเจ้าหญิงจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ท่าทางยังกระบ่าวไพร่มากกว่านะเธอนะ
เอาอุ๊ยพูดถึงก็มาพอดี
เออ
หายากแฮะ
ว่าที่สะใภ้หลวงกุลารัศมีเสด็จมาถึงตำหนักสนมเนี่ยมีอะไรให้รับใช้เหรอเพคะข้ามีอะไรอยากให้พวกเจ้าช่วยหน่อยนะ
เออหือ
ฮะ
อุ้ย
ทำไม
คือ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 ว่า
มีปัญหาอะไรกันหรือไงพวกเจ้าไม่รู้หรอกว่าเดี๋ยวข้าก็จะได้ก้าวขึ้นมาเป็นมเหสีของเจ้าชายแล้ว
ทราบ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 แล้วเพคะ
ว่าที่มเหสีกุลารัศมีมีอะไรให้พวกเราช่วยรับสั่งมาได้เลยนะเพคะ พวกเจ้าช่วยทำบายสีให้ข้าหน่อยเอาสวยๆเลิศๆเลยนะ
หือ
อุ้ย ทำบายสีเหรอเพคะพวกเราทำไม่เป็นหรอกเพคะพวกเราเป็นแค่บ่าวไพร่
อือ บายสีน่ะเป็นงานชั้นสูงเบ่าวไพร่อย่างพวกเราไม่กล้าอาจเอื้อมหรอกเพคะต้องระดับองค์หญิงเท่านั้น
เออใช่ใช่เพคะหม่อมฉันต้องขอตัวก่อนนะเพคะจะไปทำงานที่บ่าวไพร่เขาทำกัน
ใช่ใช่ใช่เราไปกันเถอะ <laughs> ฝันไปเถอะจ้าก็ไม่ทำให้หรอก
ใช่ มันย้อนเราคอยดูนะฉันได้เป็นมเหสีเมื่อไหร่แกสองคนโดนเล่นงานแน่ๆเลยคอยดู
ว้าย ทุกอย่างที่นี่เปลี่ยนไป นี่ข้าคงเสียชีวิตไปนานมากแล้ว ทุกอย่างในวังถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้นะเอ๊ะนั่นสาวใช้ของนางกุลารัศมีนี่
ทำเสร็จแล้วไข่บนยอดนะขอนะ
บายสีเนี้ยถ้าข้าได้เอาไปถวายเจ้าชายวิจิตรจินดาก็คงจะดีสินะ
ฮะ
เสียดายเราคงไม่มีโอกาส
นี่เจ้าทำบายสีจะเอาไปทำอะไรเหรอ
เออเจ้าชายเสด็จมาถึงที่นี่แล้วเพคะ
อ๋อเขาออกมาเดินเล่นน่ะแต่ว่าเจ้าทำบายสีให้ใครอ่ะบอกได้ไหม
เออคือว่าหม่อมฉันหม่อมฉันเห็นเครื่องทำบายสีตกอยู่เลยเอามาทำเล่นนะเพคะเจ้าชาย
อืมสวยจังเลยนะไม่นึกเลยว่าสาวใช้อย่างเจ้าน่ะจะทำบายสีเป็น
แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะเพคะ
นี่ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้แสดงว่าฝีมือของเจ้าเนี่ยไม่เบาเลยทีเดียวนะแม่สาวน้อย
ถ้าเจ้าชายทรงโปรดทำเสร็จแล้วสโนน้อยขอถวายให้เจ้าชายเพคะ
ขอบใจเจ้ามากนะงั้นข้าจะรอบายสีนี้จากเจ้าก็แล้วกัน
เพคะ
เอาบายสีไปแล้วเอาไข่ไว้ได้ไหม
นี่ดูสิเจ้าชะมดฝันของข้าน่ะเป็นจริงแล้วล่ะ ข้าได้มีโอกาสถวายบายสีให้เจ้าชายแล้วเจ้าชะมด
<laughs> ดีใจด้วย
ฝันไปเถอะนางสโหนน้อยดีละฉันจะรอให้แกทำจนเสร็จแล้วฉันจะเอาไปถวายเอง
สโนน้อยจะมีโอกาสได้ถวายบายสีให้เจ้าชายวิจิตรจินดาหรือไม่ต้องคอยชมสโนน้อยเรือนงามในตอนหน้านะครับ